ราบสวัสดีค่ะพี่ๆกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ จากช่องรุ่งเรืองพระเครื่องค่ะพี่ๆจากช่องรุ่งเรืองพระเครื่องนะคะ เบอร์โทรติดต่อนะคะพี่ๆ0990641307นะคะ0990641307 หรือพี่ๆสามารถ add ID Line นะคะ ด้วยเบอร์โทรติดต่อเพื่อขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ๆนะ เพื่อขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 91 แล้วค่ะพี่ๆเป็น EP ที่ 91 แล้วนะคะ ต้องรบกวนพี่ๆดูองค์ที่ชอบดูองค์ที่ใช่แล้วค่อยรับไปเนาะพี่เนาะดูองค์ที่ชอบเลือกองค์ที่ใช่แล้วค่อยรับไปนะคะพระช่องน้องเป็นพระเหมาพระบ้านนะคะพี่ๆนะเป็นพระเหมาพระบ้านเป็นพระเช่าเหมารวมนะคะ ต้องรบกวนพี่ๆดูองค์ที่ชอบดูองค์ที่ใช่ก่อนได้เลยนะคะพี่ๆนะ พระน้องเป็นพระเหมาพระบ้านนะคะพี่ๆนะน้องเช่าน้องเหมาเขามาอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อนำมาปล่อยให้พี่ๆในราคาถูกๆราคากันเองนะคะพี่ๆนะ ราคานี้ยังไม่มีรับประกันค่ะพี่ๆราคานี้ยังไม่มีรับประกันนะคะ ปล่อยให้พี่ๆราคาองค์ละ700 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆราคาองค์ละ700 บาทเท่านั้นนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ๆนะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นปลายทางเนี่ยต้องขออนุญาตบวกเพิ่ม50 บาทค่ะพี่ๆแต่ถ้าพี่ๆพร้อมโอนน้องส่งให้ฟรีนะคะ องค์ที่1ค่ะ หลวงพ่อแช่มวัดฉลองค่ะพี่หลวงพ่อแช่มวัดฉลองค่ะพ.ศ. 2486ค่ะพี่ๆ2486ค่ะด้านข้างค่ะ น้องเหมาน้องเช่าเขามาอีกทีหนึ่งนะพี่นะด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะ ต่อไปค่ะพี่องค์ต่อไปค่ะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะพี่หลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ จังหวัดสมุทรสาครค่ะพี่ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ2521ค่ะพี่พ.ศ. 2521ค่ะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะพี่หลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ ต่อไปค่ะพี่องค์ต่อไปค่ะ หลวงพ่อคูณค่ะพี่ๆ พระยาน วิทยาคมเถระค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ วัดบ้านไร่ค่ะพี่วัดบ้านไร่ค่ะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะพี่ๆวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาค่ะพ.ศ. 36ค่ะพี่ๆด้านหน้าค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะพี่ๆเป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังเขียนฉลองพระชัญญาครบรอบค่ะชั้น ขออภัยค่ะพี่พอดีตัวหนังสือไม่ค่อยเห็นค่ะ ฉลองพระชันษาครบ100 ปีค่ะพี่ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะพี่หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆเป็นหลวงปู่โต๊ะค่ะ องค์นี้เป็นหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ วัดประดู่ฉิมพีค่ะพี่ๆวัดประดู่ฉิมพีค่ะ2526ค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ หลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ๆหลวงปู่โต๊ะค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นหลวงพ่อกวยค่ะ เป็นหลวงพ่อกวยค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ที่ระลึกงานผูกพัทธสีมาค่ะพี่ที่ระลึกงานผูกพัทธสีมาวัดโคสิตารามค่ะพี่ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะด้านหลังค่ะพี่ ต่อไปค่ะพี่องค์ต่อไปค่ะ หลวงพ่อคล้ายค่ะพี่องค์นี้เป็นหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันรุ่นที่1ค่ะ เป็นหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันรุ่นที่1ค่ะพี่ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ หลากหลายที่ต่างที่มานะคะพี่ๆนะต่างที่ต่างที่มาเอามาให้พี่ๆเลือกดูเลือกชมกันเลยนะคะ ด้านข้างค่ะ หลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันรุ่นที่1ค่ะพี่ๆ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์นี้เป็น หลวงพ่อสุดค่ะ พระครูสมุทรธรรมสุนทรค่ะพี่ๆวัดกาหลงจังหวัดสมุทรสาครค่ะ ตอนนี้หลวงพ่อสุดนะคะพี่ๆนะมี หลากหลายองค์หลากหลายรุ่นนะคะพี่ๆนะมีหลากหลายรุ่นนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะพ.ศ. 15ค่ะพี่ๆพ.ศ. 15อายุ76ปีค่ะ ด้านข้างค่ะ หลวงพ่อสุดค่ะพี่ๆ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะองค์นี้เป็นหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ๆเป็นหลวงปู่โต๊ะค่ะ ด้านข้างค่ะพี่ๆด้านหลังค่ะ วัดประดู่ฉิมพีค่ะพี่ๆวัดประดู่ฉิมพีจังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ พระสังวรวิมลเถระค่ะพี่เยือนอินเดียค่ะ ด้านหน้าค่ะ ต่อไปค่ะพี่องค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อกันค่ะพี่เป็นหลวงพ่อกันค่ะ ด้านหลังค่ะ ที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถค่ะพี่ที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถค่ะ ด้านหน้าค่ะ หลวงพ่อกันค่ะพี่หลวงพ่อกันค่ะ2469ค่ะพี่พ.ศ. 2469ค่ะ ต่อไปค่ะพี่องค์ต่อไปค่ะ องค์ต่อไปนะคะ ที่ระลึกสมทบทุนสร้างศาลาเจ้าแม่ สุชาดาค่ะพี่ เหรียญสิริมงคลค่ะ สุสานไตรลักษณ์ลำปางค่ะพี่สุสานไตรลักษณ์ลำปาง2516ค่ะ เก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ ต่อไปค่ะพี่องค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นพระอาจารย์คูณค่ะพี่เป็นพระอาจารย์คูณวัดบ้านไร่ค่ะพี่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาค่ะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ วัดบ้านไร่ค่ะพี่อำเภอด่านขุนทดค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นเหรียญเปิดโลกค่ะพี่ๆเป็นเหรียญเปิดโลกค่ะ หลวงปู่ทวดค่ะ หลวงพ่อทวดค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ จังหวัดปัตตานีค่ะพี่ๆจังหวัดปัตตานีค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านล่างเขียนชนะจนค่ะพี่ๆด้านล่างเขียนชนะจนค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นนางกวักค่ะพี่ๆเป็นนางกวักค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ เป็นแม่นางกวักค่ะพี่ๆองค์นี้ ด้านหน้าค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปองค์นี้เป็นรูปหล่อค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ปล่อยให้พี่ๆราคาถูกๆราคากันเองเลยนะพี่นะ ราคาถูกๆราคากันเองเลยนะคะ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนพี่ๆสามารถติดต่อหาน้องได้เลยนะคะ พี่ๆนะติดต่อหาน้องได้เลยนะคะ ยินดีรับสายนะคะ พี่ๆนะยินดีรับสายนะคะ แต่ถ้าอาจจะยังไม่ได้รับเลยเนี่ยต้องกราบขออภัยนะคะ พี่ๆนะเพราะดีน้อง มีเรียนด้วยนะคะ น้องยัง เรียนอยู่นะคะ พี่ๆนะ ต่อไปค่ะพี่ๆต่อไปองค์นี้เป็นพระนางพญาค่ะพี่ๆเป็นพระนางพญาค่ะ เป็นพระนางพญาค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะพี่ๆด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ พระช่องน้องเป็นพระเหมาพระบ้านค่ะพี่ๆเป็นพระเหมาพระบ้านเป็นพระเช่าเหมารวมนะคะ ต้องรบกวนพี่ๆดูองค์ที่ชอบดูองค์ที่ใช่ก่อนได้เลยนะคะพี่ๆนะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ ด้านข้างค่ะพี่ๆด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ เป็นพระปิดตาค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นพระปิดตาค่ะ แปะทองข้างหน้าอย่างนี้เลยนะคะพี่ๆนะแปะทองข้างในอย่างนี้เลยนะคะ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนนะคะพี่ๆนะติดต่อหาน้องได้เลยนะคะรุ่งเรืองพระเครื่องยินดีรับสายค่ะพี่ๆรุ่งเรืองพระเครื่องยินดีรับสายนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะองค์นี้เป็น พระปิดตามีกรอบครับไม่มีกรอบค่ะพี่ๆขออภัยค่ะเป็นพระปิดตาค่ะพี่ๆแปะทองค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะเป็นพระปิดตานะคะพี่ๆนะ ปล่อยให้ในราคาองค์ละ700 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆราคาองค์ละ700 บาทเท่านั้นนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะองค์นี้เป็นพระกิ่งค่ะพี่ๆเป็นพระกิ่งค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนนะคะพี่ๆนะ ติดต่อหาน้องได้เลยนะคะรุ่งเรืองพระเครื่องยินดีรับสายพี่ๆทุกท่านค่ะ ด้านข้างค่ะด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะด้านหน้าค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นกุเก่าค่ะพี่ๆบางขุนพรหมค่ะพี่ๆด้านหลังค่ะ เป็นกุเก่าค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ถ้าไม่ผิดพลาดประการใดนะคะพี่ๆนะน้องหาข้อมูลมาอีกทีหนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนพี่ๆสามารถติดต่อหาน้องได้เลยนะคะพี่ๆนะติดต่อหาน้องได้เลยนะคะ รุ่งเรืองพระเครื่องนะคะพี่ๆยินดีรับสายพี่ๆทุกท่านนะคะพี่ๆนะ ยินดีรับสายทุกท่านนะคะ แต่ถ้าพี่ๆโทรมาแล้วน้องอาจจะยังไม่ได้รับเนี่ยน้องอาจจะติดเรียนนะคะพี่ๆนะอาจจะติดเรียนนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าน้องว่างเนี่ยน้องจะรีบโทรกลับไปหาพี่ๆเลยค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ องค์นี้เป็นพระปิดตาค่ะพี่ๆเป็นพระปิดตาค่ะ ด้านหลังค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นสิงห์ค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นสิงห์ค่ะด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะพี่ๆสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ พระช่องน้องเป็นพระเหมาพระบ้านค่ะพี่ๆเป็นพระเหมาพระบ้านเป็นพระเช่าเหมารวมนะคะ ต้องรบกวนพี่ๆดูองค์ที่ชอบดูองค์ที่ใช่ก่อนได้เลยนะคะพี่ๆนะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นพระครูทองสุขค่ะพี่ๆพระครูทองสุขอินทโชโตค่ะพี่ๆอินทโชโตค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ องค์นี้มีกรอบสวยๆเลยนะคะ วัดตโนดหลวงค่ะพี่ วัดตโนดหลวงนะคะ ที่ระลึกในงานฉลองกุฏิค่ะพี่ที่ระลึกในงานฉลองกุฏิค่ะ พระครูทองสุขค่ะพี่องค์นี้เป็นพระครูทองสุขค่ะ ต่อไปค่ะพี่องค์ต่อไปค่ะ เหลือ5องค์สุดท้ายค่ะพี่องค์ต่อไปนะคะ หลวงพ่อพรหมค่ะพี่องค์นี้เป็นหลวงพ่อพรหมค่ะ เลี่ยมกรอบกันน้ำมาให้อย่างนี้เลยนะคะพี่ๆนะเลี่ยมกรอบกันน้ำมาให้อย่างนี้เลยนะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังเขียนรุ่นพิเศษค่ะพี่ๆด้านหลังเขียนรุ่นพิเศษวัดช่องแคค่ะพี่ๆรุ่นพิเศษวัดช่องแคค่ะ จังหวัดนครสวรรค์ค่ะพี่ๆจังหวัดนครสวรรค์ค่ะพ.ศ. 2511ค่ะพี่ๆ2511ค่ะ2513ค่ะพี่ต้องกราบขออภัยค่ะ พูดเพลินไปหน่อย2513ค่ะพี่ วัดช่องแคเป็นรุ่นพิเศษค่ะพี่องค์นี้เป็นรุ่นพิเศษค่ะ หลวงพ่อพรหมค่ะพี่เลี่ยมกรอบกันน้ำสวยๆอย่างนี้เลยค่ะ ต่อไปค่ะพี่องค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินค่ะพี่เป็นหลวงพ่อเงินค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะ หลวงพ่อเงินค่ะพี่หลวงพ่อเงินค่ะ ด้านหลังค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ๆเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะค่ะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีค่ะพี่ๆหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีค่ะ ด้านหลังค่ะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีค่ะ ปล่อยให้พี่ๆในราคาถูกๆราคากันเองเลยค่ะพี่ๆราคาถูกๆราคากันเองเลยนะคะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหลังค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆต่อไปเป็นพุทธโสธรค่ะพี่ๆเป็นพุทธโสธรค่ะ ด้านหลังค่ะ80 ปีกรมตำรวจค่ะพี่ๆด้านหลังเขียน80 ปีกรมตำรวจค่ะด้านหน้าค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะพี่ๆพุทธโสธรค่ะ ต่อไปเป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆองค์สุดท้ายนะคะพี่ๆนะองค์สุดท้ายของวันนี้เป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ขออภัยค่ะพี่ๆด้านหน้าค่ะ สำหรับวันนี้น้องก็มีพระมาแบ่งปันพี่ๆนะพี่ๆนะ น้องก็มีพระมาแบ่งปันพี่ๆหลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวค่ะ28 รูป 28 องค์ค่ะพี่ๆวันนี้28 รูป 28 องค์ค่ะ รบกวนพี่ๆดูองค์ที่ชอบดูองค์ที่ใช่แล้วค่อยรับไปเนาะพี่ๆเนาะดูองค์ที่ชอบดูองค์ที่ใช่แล้วค่อยรับไปเนาะ สำหรับวันนี้ถ้าพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้น้องต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะพี่ๆกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ ฝากเบอร์โทรการติดต่อค่ะพี่ๆ0990641307 เท่านั้นค่ะ 0990641307 นะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ สามารถทักมาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้ค่ะพี่ทักมาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ สามารถ add ID Line ค่ะด้วยเบอร์โทรติดต่อของน้องเนี่ยเพื่อขอดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะพี่ๆนะ ขอดูกี่องค์ก็ไม่ว่ากันนะคะพี่ๆนะ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่าค่ะพี่ๆกราบสวัสดีค่ะ